ธรรมะสอนใจ คำคมธรรมะวันนี้กับข้อคิดดีๆในชีวิต โยมฟังนะ กินเจทั้งที กินให้ดีต้องกินหลากหลาย เว้นเนื้อสัตว์ กินผักอิ่มใจกาย โยมทั้งหลายทุกข์จงมลาย สดชื่นกายใจ ในช่วงเทศกาลกินเจนี้ แม้ว่าโยมทั้งหลายตั้งใจละเว้นเนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งหมด แต่ก็ยังต้องรู้จักเลือกกินอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนอีกด้วย เมื่อร่างกายแข็งแรงแล้ว สุขภาพจิตที่ดีก็จะตามมา และทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะกินเจได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งการกินเจถือเป็นการฝึกจิตใจให้มีเมตตา ละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ ถือเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง เป็นการรักษาศีลห้าในข้อที่หนึ่ง ซึ่งศีลห้าถือเป็นศีลพื้นฐานที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้ชาวพุทธทุกคน ยึดถือปฏิบัติเป็นหลักของชีวิตนั่นเอง และการกินเจนั้นก็ถือได้ว่าเป็นการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนั้นก็ถือเป็นการดูแลร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน ดังนั้นการกินเจนอกจากจะอิ่มบุญอิ่มใจแล้ว ยังอิ่มกายและได้สุขภาพกายที่ดีและสุขภาพจิตที่ดีไปด้วย เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือเหมือนกับการปลูกต้นไม้ เราต้องรดน้ำและใส่สารอาหารที่ดีหรือปุ๋ยนั่นเอง ต้นไม้จึงจะเจริญเติบโตแข็งแรงขึ้นมาได้ การกินเจก็เช่นเดียวกัน เปรียบเสมือนกับการรดน้ำและใส่สารอาหารให้กับร่างกายและจิตใจของเรา ดังนั้นนอกจากที่เราตั้งใจจะละเว้นจากเนื้อสัตว์ และอิ่มบุญจากการกินเจแล้วนั้น เราก็ควรที่จะกินผักผลไม้ให้หลากหลาย กินถั่วให้หลากสี เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน มีสุขภาพที่ดี เมื่อร่างกายแข็งแรง ใจเราก็จะพลอยเบิกบานไปด้วย ดังนั้นโยมทั้งหลายที่เริ่มกินเจ และรู้สึกกังวลในเรื่องของอาหารนั้น เพียงแค่โยมตั้งใจอย่างแน่วแน่ และกินผักผลไม้ที่มีสีสันหลากหลาย รวมถึงรับโปรตีนจากหลากหลายแหล่ง โดยเฉพาะโปรตีนจากถั่ว ก็จะช่วยร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกที่เป็นปัญหาเรื้อรังของโยมทั้งหลายที่ชอบกินเนื้อได้อีกด้วย เมื่อสุขภาพดี กายใจสดชื่น ก็จะมีพลังในการปฏิบัติธรรมต่อไป สุดท้ายแล้ว เทศกาลกินเจที่มาถึงนี้ เมื่อโยมตั้งใจแน่วแน่ว่าจะกินเจ ละเว้นเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งหมด ตั้งใจที่จะรักษาศีลข้อที่หนึ่ง คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือการเบียดเบียนสัตว์แล้ว ก็ต้องไม่ลืมที่จะเลือกอาหารที่มีประโยชน์และหลากหลายด้วย เพื่อประโยชน์ทั้งต่อร่างกายและจิตใจ และสำหรับโยมทั้งหลายที่ตั้งใจกินเจอย่างแน่วแน่ ตั้งใจงดเว้นเนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งหมดในช่วงนี้นั้น ทุกข์จงมลาย สดชื่นกายใจกันทั่วหน้านะ หากโยมทั้งหลายเห็นว่าสาระธรรมนี้ดี มีประโยชน์ สามารถกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระธรรมในครั้งต่อไป และสามารถกดแชร์แบ่งปันไป เพื่อเป็นธรรมทานให้ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของโยมได้นะ